อย่างเงี้ย เอ้ยเนี่ยปลาโดนหัวไปหนึ่งที โอ้ยมันมุดไม่ปลาไม่โดน เอ้าไม่โดนได้ไง ไม่โดนเฉย ผมลงไปข้างล่างลงไปดักเลย กดชิปหานะครับ จ้าเอ๋
ไอ้สัส
เอาละครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Home Sweet Home กันอีกแล้ววันนี้เราเยาเลยนะโว้ <laughs> ทำไมเปิดคลิปไม่ต้องลิ้นพันกันทุกทีเลยวะ มาอยู่กับผีอีกแล้วนะครับที่มีชื่อว่าผี ผีที่ คิดมุกไม่ออก <laughs> ผีพายนะครับ skill ของเธอคืออะไรนะครับก็คือเป็นการปาลูกบอลน้ำนะครับ เป็นกระสุนวงจักรอยู่ที่มือนะสามารถปาใส่ผู้รอดชีวิตได้นะครับถ้าโดนก็จะเหมือนการโดนตีปกติเลย แต่ข้อเสียมันก็มีเหมือนกันนะผมก็คือแบบว่า
เล่นง่ายไปครับ
ไม่ใช่พี่บอกเลยข้อเสียเนี่ยมันเป็นข้อเสียที่ คนหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับแต่ถ้าคิดดีๆแล้วมันก็ คือคนละคนอะไม่ถ้าไม่เคยลองเล่นผีพายจะไม่รู้ว่าข้อเสียมันคืออะไรข้อเสียมันคือนี่เว้ย มันอะถ้าเจอคนวิ่งมาใกล้ๆอะ มันจะ โอ๊ยโดนจุกนะครับคือถ้าเจอผีพายเนี่ยแนะนำนะครับถ้าไม่วิ่งฉีกเลยก็ต้องวิ่งออกไปไกลๆเอ้ยวิ่งเข้ามาใกล้ๆมันนะครับเพราะว่า มันจะตีลำบากมาก เอ้าไม่โดนได้ไงเนี่ย ปาไปปา ปาไปปาไป อ้าวมุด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 ก็ตามมุดก็ตาม อุ้ย ตัวนี้ไม่ใช่ผีเบลนะครับที่จะกดอันติตามไปได้เนาะก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากดชิปตามหาคนดีกว่าเจอแล้วเอาคนนี้ก่อนก็ได้ เจอผีพายนะพยายามอย่า วิ่งหนีหรือต้องวิ่งซิกแซกเข้าไว้นะครับอย่าวิ่งเป็นลายเดียวอย่าวิ่งเป็นแนวตรงนะครับเพราะว่า เขาจะจับทางออกนะครับ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอเล่นแป๊บนึง ปลาโดนปลาไปปลายัด โอ้โหลูกบอลมันซิกแซกไม่ได้ แล้วเขาก็ทำอันติมาเพื่อที่จะลด ช่องว่างของ ผลเสียอะไรนะ ข้อเสียของเจ้าตัวผีพายนะครับเพราะว่า มันทำให้ตีใกล้ได้นะครับ โอ๊ยไม่โดนเฉย นะครับพยายาม นี่ฮะมันวิ่งซิกแซกฮะมันจะปายากนะครับเราต้องดูลาย เขานะครับ โอ้โห มันจะ delay ได้ครับผมมันจะแบบกดไปปุ๊บมันจะแบบ ติดประมาณสัก1วินะครับถึงจะปาออกไปอุ้ยมีคนสวดอยู่บน ต้องกะให้ดีนะครับผม อยู่ไหนวะอยู่ห้องนี้แน่เลย ผมกดอันติเลยดีกว่า ควร วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน เอ้ายืนนิ่งเฉย เอ้าจะเข้าตู้ นี่ครับ อ้าว สลบไปก่อนแล้ว เอ้า ตายคาตู้ปะเนี่ย เมื่อกี้ผมเห็นคนอยู่แถวนี้นะ ไปไหนแล้ววะ ไปไหนละ ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเรากลับร่างเดิมก่อน กลับร่างเดิมก็นี่ครับ เจอนี่คนหนึ่งแล้ว ตายครับ ตาย ตายแบบตายหมู่ หายใจไม่ออก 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 ทุบไปก่อน ทุบตู้ ไม่ต้องให้เขาเล่นนะครับ พยายามกะระยะให้ดีครับผมว่า ตัวผีพายเนี่ยมันตีไกลอยู่นะครับ ผีพายมันตีไกลอยู่เนาะ มาครับ เราเจออีกคนนึงละ น้องหนีพา เอาเดินติดเนี่ยครับ พยายามอย่าต้องรักษาระยะห่างระหว่างผู้รอดชีวิตด้วยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเราจะเล่นยาก เขาเข้าตู้ไปแล้ว อันเนี้ย โดนไปก่อน โดนไปก่อน
ไปหนึ่งนะไปหนึ่งนะฮะ
เสียงใครเนี่ย ยังไม่มีใครมาชุบเพื่อนเลยนะครับ นี่โดนไปก่อนหนึ่งที ไม่ยอมโดดไง ไม่ยอมโดดก็อย่างเงี้ยแหละครับ เดี๋ยวเราลองเดินตามไปข้างล่างก่อน ตัวนี้ก็ระยะปลานี่ค่อนข้างไกลเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมลองปลาให้ดู ตรงนี้ยังโดนอยู่เลยนะ ตรงนี้ไม่โดนละ ประมาณตรงเนี้ยโดน ตรงเนี้ยโดน มันจะมีน้ำกระเซ็นออกมานะครับ เจอติม เอาไม่โดน ไม่เป็นไร ปล่อยติมไปก่อน คิดเห็นเหมือนที่พายแถวนี้นะ ไปไหนละ หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย หายไปไหนแล้ว ทำไมมันปาอัดรูไม่ได้วะ เฮ้ย ปิดประตูอัดหน้าเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย งง งง มุดไปไหน มุดไปไหน ไปไหนแล้ววะ อยู่บน มันจะชุบเพื่อนด้วย เดี๋ยวผมเปิดอันตีเลย อุ้ย มีประสบการณ์ มีประสบการณ์ เอาเดินผิดห้อง มีประสบการณ์ รีบโดดก่อนนะครับ ไม่งั้นโดน เดี๋ยวนะ ผมพังให้เรียบร้อยก่อน เขายังสวดไม่เสร็จเลยนะครับ พังให้เรียบร้อยก่อน พังให้หมด พังให้หมดครับ พัง ไป เห็นเป้าหมายครับผม เดี๋ยวผมดูคนนู้นก่อนดีกว่า คนนี้เจ็บนะ โอ้ย โอ้ย จุกเหรอ วิ่งฉีกก็ไม่มีผลหรอกครับ เพราะว่า ฉีกมันมีผลนะครับ แต่ต้องฉีกให้มันไกลนะครับ อย่าฉีกแบบวิ่งเป็นลายเดียวแบบวิ่งแนวตรงนี้ไม่ได้เหมือนกันนะ ต้องวิ่งแบบซิกแซกด้วยนะครับ เอ๊ะไปไหนแล้วนะ นี่ไงตายไปดิ ปืด หายใจไม่ออก อยู่ดีๆก็ วูบ อยู่ดีก็วูบ เนี่ยวิ่งลายตรงมันปาง่ายนะครับ ต้องวิ่งซิกแซกเนาะ เนี่ยครับ ยังโดนอ่ะ ดูไกลขนาดนี้ยังโดนอ่ะ น่าจะโดดลงข้างล่างไหม เข้าตู้อ่ะ อ้าว ตายเฉย ไม่ยอมมุดท่อ บีบคอ ไม่บีบคอดิ มันแบบปล่อยพลังน้ำให้แบบหายใจไม่ออกนะครับ จมน้ำทิพย์ตาย เอ้า ไม่โดนเฉย เนี่ยครับ เวลาผมเล่นผีพายแล้วเวลาเจอเจนใช่ปะแล้วเวลาปาน้ำใส่เจนอะเวลาเจนสวดมนต์อยู่แบบมัน โอ้โห เห็นชิน ไหนแล้ววะ เอ้า ไปไหนแล้ววะ มองไม่เห็นเลย ตาหรือตูดวะเนี่ย เอ้า เปิดอันตีฟรีเฉย เดี๋ยวผม กดชิปหาคนมา เฮ้ย ฟันไม่โดน เอ้า ฟันไม่โดนเฉย กลับร่างเดิมละ วิ่งซิกแซกเหรอ วิ่งซิกแซกเหรอ โอ้ย ติดราวบันได พังไปก่อนหนึ่งที มันจะ delay นะครับ ดูดีๆ เนี่ยกดคลิกไปละ มันประมาณครึ่งวิอะประมาณ1วิอะ แล้วต้องหันให้มันตรง อย่างเงี้ย เอ้ยเนี่ยปลาโดนหัวไปหนึ่งที โอ้ย มันมุดไม่ปลาไม่โดน เอ้า ไม่โดนได้ไง ไม่โดนเฉย ผมลงไปข้างล่าง ลงไปดักเลย กดชิปหานะครับ จ๊ะเอ๋ <laughs> ถ้ามันปลามุดรูไม่ได้เหรอ ตอนนี้ปลารู้สึกปลาไม่ผ่านนะครับนี่ตรงนี้มันปลาติดเนาะ เอ้ย มันใช้นี่ไปละ เคลื่อนย้ายพริบตา เข้าตู้เหรอ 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 แล้วรีบออกทำไมล่ะ อยู่ดีก็ใช้พลังน้ำหักคอ ทุบตู้แป๊บ ปาบ ทุบตู้แป๊บ ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น รู้สึกว่าน่าจะสวดอยู่นั่นไง ตรงนั้นทำอะไรวะ เอาไว้นี่ก่อน ผัวขาช่วยเจนด้วย อะไร เปิด BKB ทัน BKB ไปดิ ไป วิ่งตามไป อย่าสวนนะ อันแน่ ดักเลย ระยะตีไม่ไกลนะครับ ระยะตีไม่ไกลเนาะ นี่ โอ้ย คือพอไกลก็ไกลเลยพอสั้นก็สั้นเลย อะไรเข้าตู้เหรอ อันนี้ เอามันมีโดดตู้ โดนหลอก อันนี้ พังไปเลยพังไปเลย โอ้ย ทำเหมือนจะดักแต่ไม่ดัก มันไม่ปาทะลุรูนะครับ เปิดปาดกำแพงไปหนึ่งที ไปไหนแล้ววะขึ้นบนแล้ว ไปไหนแล้ววะมันจะเดินตามทางอยู่ ไปไหนแล้ว ไปหานิพาเนี่ย ปาไปหนึ่งทีปาไปหนึ่งที เป็นผีใจดีนะผีไม่ซ้ำ โดนโดนโดน ถ้าโดนมันจะดังตุบนะครับดังตุบเลย และเสียงเดินมันเนี่ยคือแบบจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บ เฮ้ยเจอเจนเจอเจน กดอันติไปเลย ควรโอ้ย ควร ไม่โดนอันนี้มันใกล้เกินไป เขากินน้ำมันพรายเอ้ย น้ำอะไรวะน้ำเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ วิ่งไปแล้ว อ๋อเอ้าทำไมติดบั๊กอะไรเนี่ย ไปไหนละ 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 ปลาไม่โดนโอ้โหกระจอกเกิน โดนโดนเต็มขาเลย โอ้โห ก็ขยันหนีเกิน โอ้ย อะไรผีบ้าผีบ้าอะไร อุ้ยนี่พาช่วยเพื่อนคุณภาพ ทีมงานคุณภาพ เฮ้ย โอ้ย ทีมงานคุณภาพเหรอ งั้นก็ ไปไหนแล้ววะ อันติไปเลยอันติไปเลย ควรไปไหน ไล่ตามไปติดติดอุ้ย เปิดโหมดเซียน ตามมา อะไรตายไปหนึ่งสเต็ปท้วน หายใจไม่ออก อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนนะน่าอยู่ข้างบนนะเมื่อกี้เห็นวิ่งวิ่งกันอยู่ ผมคิดว่าเขาสวดอยู่ในห้องนั้น ไป งั้นพังไปก่อน รึบ วิ่งไปไหนครับวิ่งไปไหน เอ้าไปไหนแล้ววะ อย่าเข้ามานะ อย่า เอ้าต่อย เอ้า ulti ไปหนึ่งที ulti ไปหนึ่งที วิ่งตามกด BKB กด BKB ทันกด BKB ทัน ควรเรียบร้อยครับผมเก็บ4 e-sport ครับหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก เย่ ดูครับดูท่า นึกว่ามิสเตอริโอ <laughs> หมวกน้ำโอเคครับผมก็ จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรื่อง perk เรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนะครับว่าควรจัด perk ยังไงให้มันเล่นได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราดูแต้มก่อนว่าเป็นยังไง โอ้เยอะเนี่ย โอ้แต้มผม870อะ ไม่ได้ใส่ perk อะไรเลยนะครับ ดูดิเซอร์72 132 260นะครับ293เล่นผีพายก็ โอเคครับผมก็ สำหรับวันนี้ขอจบไปนี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะผมเจอกันครับ see you.